แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
โรงเรียนวัดแหลมคาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่ลา อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสิงห์บุรี โดยมีนางสาวอัญชลี สังข์ทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหมด 17 ท่าน ซึ่งมีครูแกนนำในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ 1. นางสุคนบรรจง 2. นายสมปองใจกล้า 3. นางสาวปันนัทพึ่งพิง 4. นางสาวมัติกาจูฉิม และ 5. นางสาวธนชพรพันแก่น มีการแต่งตั้งนักเรียนแกนนำจำนวน 30 คน เพื่อขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ลงลึกสู่วิถีชีวิตของผู้เรียน โรงเรียนวัดแหลมคาง ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนสู่สถานศึกษา จากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในรัชกาลที่ 9 มาเป็นแรงบันดาลใจในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทำให้ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียงในปีการศึกษา 2555 โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 บริหารหลักการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมควบคู่หลักธรรมาภิบาล มีการจัดการศึกษาโดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญตามบริบทของสถานศึกษา ขับเคลื่อนการดำเนินโครงการภายใต้รูปแบบการจัดองค์กร ตามนโยบาย 4 มี 5 ต้อง และการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ภายใต้รูปแบบแหลมคางโมเดล รวมกับอัญชลีโมเดล บูรณาการสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่สถานศึกษา ใช้วงจรควบคุมคุณภาพ โดย PDCA หรือวงจรเดมมิงควบคุมคุณภาพ นำไปสู่ความสำเร็จ แต่ละฝ่ายงานได้จัดบุคคลที่มีความรู้ ความสามารถเป็นคณะกรรมการดูแล ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ ขับเคลื่อนโครงการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา พัฒนาความรู้ความเข้าใจ แก่บุคลากร ครู ผู้บริหาร และคณะกรรมการสถานศึกษา และส่งเสริมให้ปฏิบัติตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการจัดประชุม อบรม และศึกษาดูงาน ประชาสัมพันธ์ สร้างเครือข่ายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่ผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่ออนุรักษ์ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการดำเนินงาน 3 รูปแบบ คือ การบูรณาการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รูปแบบของฐานการเรียนรู้ ได้แก่ 1. ฐานเปลือกไข่ แปลงร่าง 2. ฐานปุ๋ยหมักรักดินถิ่นแม่ลา 3. ฐานสวนปลูกรักผักปลอดสารพิษ 4. ฐานสร้างสรรค์งานอาชีพ 5. ฐานคนเพาะเห็ด และ 6. ฐานสุดยอดนักออม ด้านบุคลากร จัดทำโครงการเพื่อพัฒนาบุคลากร โดยจัดประชุม สัมมนาศึกษาดูงาน จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ทำให้เป็นแบบอย่างที่ดี แก่นักเรียน รวมทั้งขยายผลเผยแพร่ มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานของโครงการด้านงบประมาณ โรงเรียนวัดแหลมคาง มีการวางแผนบริหารจัดการของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านแหล่งเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ที่เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ ห้องสมุด ห้องงานอาชีพ สนามเด็กเล่น สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล แปลงผัก โรงเห็ด และฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งเรียนรู้ภายนอกที่อยู่ในชุมชน ได้แก่ ศูนย์วิสาหกิจชุมชน ตัดเย็บผ้าบ้านแม่ลา อุทยานแม่ลามหาราชานุสรณ์ หมอดินตำบลแม่ลา บ้านคูเมือง และวัดแหลมคาง ด้านผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี ยังได้มีการทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ศึกษาดูงาน ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ศูนย์การเรียนรู้ศรียา จังหวัดนครนายก และโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนวัดสกุณาราม วงเล็บเปิด ประสิทธิชัยประชาสรรค์ วงเล็บปิด จังหวัดชัยนาท เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่คณะครูและนักเรียนทั้งในชีวิตประจำวันและการบริหารงาน เป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้คุณธรรม นำความรู้ในการดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เช่น การปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเอง เมื่อเหลือก็แบ่งปันให้คนรอบข้าง อีกทั้งยังได้รับการปลูกฝังในการทำบุญในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนวัดแหลมคาง มีการพัฒนาอย่างรอบด้าน จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย นักเรียนสามารถคิด วิเคราะห์ และปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสม มีเหตุผล พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้สามารถอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ทำกิจกรรมต่างๆ ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น งานศิลปหัตถกรรม ภาคกลางและภาคตะวันออก ประเภทงานจักสาน เป็นต้น ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของโรงเรียน คือ เรียนวัดแหลมคาง มุ่งพัฒนาองค์กร และบริหารจัดการด้านนโยบาย 4 มี 5 ต้อง โดยใช้รูปแบบอัญชลีโมเดล ผู้เรียนมีมาตรฐานตามหลักสูตร และมีทักษะอาชีพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลไปสู่นักเรียน คือ วินัยดี มีคุณธรรม สร้างสรรค์งานอาชีพ วิถีชีวิตอย่างพอเพียง จากนั้นพวกเราชาวโรงเรียนวัดแหลมคาง จะรักษา สืบสาน และภาคภูมิใจ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ได้มอบหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับประชาชนชาวไทย เพื่อให้มีหลักในการดำรงชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืนสืบต่อไป